รักดีๆอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันค่ะว่าคนที่มาเจอคลิปนี้คุณคือใครก่อนเนาะว่าคนที่มาเจอกันนะคะ The Sun นะคะขึ้นมานะ โอ้ เป็นคนสวย <laughs> Eight of Swords โอ้ อีกใบหนึ่งนะคะ Six of Swords อีกใบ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 นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles ตายแล้วเป็นคนสวยที่กำลังด้อยค่าตัวเองอยู่ค่ะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นประสบความสำเร็จอยู่นะ แต่ว่าความสำเร็จของคุณอะในหน้าที่การงาน เป็นคนที่ดูแลตัวเองอย่างดี หรือว่ามีผลงานในเรื่องของการงานอะไรต่างๆดีค่ะ มันอาจจะผ่านเรื่องราวของความรักมานะคะ แล้วก็รู้สึกแตกสลายมา แต่ว่ามันพยายามเยียวยาอยู่ แต่ว่าตอนนี้ Five of Pentacles อะค่ะ เป็นคนที่ตอนนี้กลับไม่มั่นใจตัวเอง ทั้งทั้งที่เราสวย ทั้งทั้งที่เรามีความสำเร็จในรอบรอบด้านเนาะ จริงๆ ลูกตาลเองอะก็มีลูกดวงหลายคนที่แบบว่าเฮ้ยในชีวิตการงานหรือว่าเฮ้ยเราก็สวยนะ เราก็ดูดีนะ เราก็ เก่งทุกอย่างเลยอะแต่พอถึงเรื่องของความรักอะค่ะ มันเหมือนกับตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่มีใครรักฉันหรือรู้สึกกำลังด้อยค่าอยู่หรือว่าสวยขนาดนี้ทำไมไม่มีใครมาจีบอารมณ์ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ารักดีๆอยู่ที่ไหนนะคะSix of Cups ค่ะ Justice ค่ะ Ace of Wands อ่ะ อีกใบหนึ่ง Seven of Wands แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ Ace of Cups จริงๆ energy ของการที่ความรักดีๆนะคะ ตัวของ Six of Cups เนี่ย Six of Cups เนี่ยเป็น energy ของคนเก่าๆ คนเก่าๆในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแฟนเก่าเสมอไป อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักแต่กลับมาใหม่ในเรื่องของคนที่รู้ใจก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะ ถ้าดู energy ตรงเนี้ยอาจจะเป็นคนราศีตุล คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่า แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ฮอตเนาะตัว Seven of Wands ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีคู่แข่งค่ะ มันแบบว่าไม่ได้มีเขาชอบเราคนเดียว หรือว่าเราชอบเขาคนเดียวไม่ใช่แต่ว่าชีวิตก็วุ่นวายอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าดูจากตรงเนี้ยรักที่ดีมันมีอยู่ อาจจะเป็นคนที่เป็น เด็กกว่าเข้ามาได้นะ แล้วก็ energy หรือว่าการคบกันในตอนแรกมันอาจจะเป็นลักษณะพี่น้อง เออนะคะ Six of Cups เนี่ยอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นลักษณะเขากันในลักษณะพี่น้องก่อน แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่ถามว่ารักดีๆเนี่ยหลายคนนะคะก็ต้องถามว่าคำนิยามของรักดีๆของตัวเองอะคืออะไร แต่ถ้าดูจากตรงนี้รักดีๆของคุณนะคะ มันไม่ได้แปลว่าราบรื่น100%เนาะ แต่หนึ่งก็คือมีความแบบอยู่ด้วยกันแล้ว feel เหมือนแบบเป็นพี่น้องกัน หรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกอบอุ่นในใจ การอยู่ร่วมกันนะคะบางคนเนี่ยอาจจะหาธุรกิจทำร่วมกัน หรือว่าเป็นลักษณะของการฝ่าฟันชีวิตไปร่วมกันก็ได้นะ ตัวของ Justice ขึ้นมาค่ะ การเข้ามา เจอกันทั้งสองคนเนี่ยจะเหมือนแบบปรับชีวิตให้ balance มากขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนอยู่กับเขาแล้วเรามีแรงบันดาลใจ มีไอเดียความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีอะไรให้ไปต่อเนาะแล้วก็Ace of Cups อะเหมือนกับการเจอกันนะคะ บางคนน่ะอาจจะเป็นลักษณะของรักแรกพบเลยก็ได้ หรือว่าเป็นลักษณะของการที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบชุ่มชื่น เติมความรู้สึกดีให้กันนะคะแนะนำอะไรรักดีๆเนี่ยมันอาจจะมาอะไรลักษณะนี้เนาะถามว่าอยู่ที่ไหนล่ะคะ จะเจอกันยังไงเนาะก็Ace of Pentacles นะคะ อาจจะเจอกันในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำนะเนี่ยคือใครเคยไปขอพรไว้อะแต่คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรตรงนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าจะเจอกันที่ไหนหนึ่งคือการเรียนการศึกษาต่างๆเนาะแล้วสองคือการพัฒนาตัวเองก็ได้ แต่ยังมองว่าตัวของHangman นะคะอาจจะเป็นการ hang out ก็ได้นะ หรือว่าเป็นการที่แบบกลับเป็นคลาสที่แบบพัฒนาตัวเอง หรือกลับไปในลักษณะของการถามตัวเอง หรือว่าปรับปรุงตัวเองอยู่อะค่ะ บางคนเนี่ยไปในเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือว่าเป็นการแบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เรากับเขามีโอกาสได้เจอกัน แต่ว่าบางคนอาจจะเป็นการเรียนคลาสอะไรก็ได้นะ หรือว่าเป็นลักษณะของการทำงาน แต่การเข้างานใหม่หรืออะไรเงี้ยมันเป็นการปรับตัวแล้วอาจจะมีโอกาสในการพูดคุยกันนะคะ แล้วถามว่าจะเกิดกับเราเมื่อไหร่เนาะ3 เดือนมาไหมยังนะ3 ถึง 6 เดือนนะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นรู้จักกันได้ แนะนำอะไรให้สำหรับความรักครั้งนี้คะQueen of Pentacles สิ่งที่อยากให้คุณกลับมานะคะ คือการกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองทำให้ตัวเองเป็น Queen of Pentacles Queen of Pentacles เป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ แล้วก็มีมงไงมีความสามารถมีความสวยดูแลตัวเองอย่างดี แต่งตัวให้สวยไว้เสมอนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะ ตัวของ Queen of Pentacles อ่ะจะแบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีความครบเครื่องอะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องลดมาตรฐานลด standard เพื่อให้แบบมีใครมารักเราอะค่ะ สิ่งวันนี้ที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมแบบเราเก่งไปหรือเปล่า เราสวยไปหรือเปล่า เลยทำแบบไม่มีใครเข้ามา แต่ของเราอะมันไม่ได้เหมาะ คือ Hermes ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนอะนึกออกปะมันก็ต้องหาคนที่มันมีความสามารถในการดูแลตัวคุณได้ บางคนคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ เราไม่ได้ต้องการคนมาเลี้ยงดูเรานะ แต่คนที่เห็นคุณค่าในตัวเราอะมันมี และสิ่งสำคัญนะคะ คือคุณเนี่ยจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง แนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ Hermit ค่ะ กลับมานั่งสมาธิหรือว่ากลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะดีๆค่ะว่า คู่ของคุณเป็นแบบไหน คู่ของคุณแบบไหนที่คุณต้องการ เวลาที่เราแบบเราไม่ได้โฟกัสหรือเราไม่ได้มีสเปคอะค่ะ บางทีเราเหมือนกับ เราก็ไม่รู้ว่าคนแบบไหนที่เราอยากได้เป็นแฟนเนาะนึกออกไหมทีเนี้ยคุณจะต้องสิ่งที่คุณต้องโฟกัสเพิ่มเติมคือการกลับมาคุยกับตัวเอง ว่าคนแบบไหนที่จะเข้ามาและทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะลองทำ master list master list คือสิ่งที่บอกว่าเหมือนสเปคของคุณนะคะว่าคนแบบไหนที่คุณอยากเอาเข้ามาในชีวิตเนาะ The High Priestess นะคะทำตัวให้ทรงเสน่ห์ไว้นะคะ เอาให้เป็นว่าตันว่านะคือคุณจะต้องเป็นคนที่คุณอยากจะจีบอะนึกออกไหมเป็นคนที่คุณอยากจะจีบ แล้วก็ King of Swords อะไม่ลดมาตรฐานของตัวเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป้าหมายปลายทางของคุณคืออะไร คนรักที่ดีของคุณคืออะไร ถ้าวันนี้ยังไม่เจอไม่เป็นไรนะคะ แต่ตันอยากบอกว่าช่วง 3-6 เดือนมีโอกาส ถ้าระหว่างนี้เนาะสิ่งที่คุณทำได้อาจจะการกลับมาดูแลตัวเอง take care ตัวเอง skincare ต่างๆ ออกมาดูแลหุ่น เอาให้แซ่บเอาให้สวยไปเลย แล้วก็ชีวิตของคุณนะคะตันเชื่อว่าเป็นแบบเป็นคนที่ชีวิตจะดีดูดีได้มากขึ้น หรือว่ามีความรักที่ดีขึ้นเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่า คุณมีค่าเสมอ และเมื่อคุณเป็น best version หรือว่าเป็นคนที่ดีแล้วอะค่ะ สิ่งดีๆ มันก็จะดึงดูดเข้ามาหาคุณ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ